ครับก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการทำปุ๋ยหมักนะครับ ในฐานคนรักแม่ธรณีนะครับ อุปกรณ์นะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็มีแกลบ1ส่วนนะครับ2นะครับรำ1ส่วนนะครับ ก็อันที่3โมนัวนะครับ1ส่วนนะครับ แล้วก็มี จุลินทรีย์ EM นะครับ2ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็คือกากน้ำตาลนะครับ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสะอาด10 ลิตรนะครับ ทีนี้นะครับวิธีทำนะครับ ได้ความชื้นนะครับ 35% นะครับความชื้นสามารถเราสังเกตได้จากเรากำแล้วก็บีบดูนะครับ เราบีบ ดู อย่าให้น้ำออกมา ทางง่ามมือนะครับเป็นอันใช้ได้โอเคครับ มันเป็นก้อน โอเคแบบนี้ใช้ได้ นำปุ๋ยหมักของเราใส่กระสอบแล้วก็ ทำการหมักไว้7 วันหรือว่า1 สัปดาห์ ส่วนอัตราการใช้นะครับไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ต้นละ1 กิโลกรัม ส่วนไม้ดอกไม้ประดับหรือว่า ไม้ดอกไม้ประดับ ก็ให้โรย รอบๆ1กำมือนะครับ ถ้าว่าเป็น พืชไร่ ก็ประมาณ200 กิโลกรัม ต่อไร่นะครับ นาข้าวเหมือนกัน200 กรัมต่อไร่เหมือนกันครับ ปุ๋ยหมักของเรานะครับจะช่วยบำรุง ต้นบำรุงดอกบำรุงผลนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับวันนี้นะครับฐานคนรักแม่ธรณีของเราก็ได้สาธิตการทำปุ๋ยหมัก คุณภาพดี สามารถนำไปใช้กับพืชผักของเรา